สวย
เนี่ยเหรอคะใช่แต่ทรงนี้ทำบ่อยไม่ใช่เหรอ
เออพี่แป้งบอกว่าสวย ไม่รู้แต่พี่แป้งก็บอกว่าสวยเออ
แต่มันไม่หลุดลุ่ยไง
ไม่เห็นค่อย
เมื่อก่อนมันไม่หลุดลุ่ยตรงนี้
รวบไปอย่างเงี้ยไอ้ตรงเปีย
เออ
อ๋อปกติมาทางหน้า
นี่ มันเป็นระเบียบเกิน
ใช่
อืม
ใช่ไหม
อันนี้มันจะเป็นหลวมหลวม
เออ เออ
ดูรกรุงรังอะไรเงี้ย
แล้วพี่ขอปล่อยหวาน
เออ
เหมือนไม่ตั้งใจอ่ะ
ใช่ใช่แต่ตั้งใจมาก
น่ารักดี
ตั้งใจเลย
มีตีชดา ไม่มัน
อะไรนะ
ฮะเอาเหมือนออยเหมือนปอย
ปอยอืม
มีตีชดา
ฝนตกร้อยร้อย
เออ เกือบตามไม่ทันแล้วพี่เทมเมื่อกี้
ตายแล้ว
น้องปอย
ถ้าไม่แก้เองอะตามไม่ทันเลยล่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ย อะไรวะ
10 นาทีไหม10 นาที
10 นาทีละกัน
สวยเหมือนเกือบผู้หญิงแล้ว
หืม
เกือบเป็นผู้หญิงแล้ว
ตรงไหนที่ไม่ใช่ผู้หญิง
ฮะใช่หมดใช่หมดเหมือนน้องปอยเลยชอบ
แรง อ๋อสวย
สวยอะ
สวยดิ
ไม่สวยอะโอ้
ไม่แต่เกลียดตรงคำว่าเกือบเป็นผู้หญิงเนี่ย
เออ
ก็แบบน้องปอยเกือบเป็นผู้หญิงแล้ว
มันแล้วมันใช่ไหม โอเคไหม
พี่เจ้าหนูเป็นกระเทยว่างั้น
หนูห้าวเลยเหรอ
อ๋อ